Like a time bomb set in motion, we knew that we were destined to explode. And if I had to point you.
นะครับผมสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็สู่รายการกระตุกทีวีและวันนี้อยู่ในเกม Pirate King ครับ ช่วงนี้นะ Facebook นะส่งเข้ามากันบ่อยมากนะครับผม แล้วเราก็มาล็อกอินด้วย Facebook กันก่อนเลยนะครับแล้วเลื่อนไปไหนนะครับคุณผู้ชม อันนี้เราทำให้เห็นเห็นกันไปเลยเนี่ย นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ได้รับคำชวนมาค่อนข้างเยอะนะฮะใน Facebook นะผมบางทีผมก็รำคาญนะฮะก็เลย แคสอัดหน้ามันไปเลยนะฮะโอเค ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเกมนี้มันเป็นเกมยังไงนะก็เพิ่งสัมผัสครั้งแรกก็สำหรับเกม Pirate King นะฮะ เล่นไม่เป็นครับเล่นยังไงก็ไม่รู้ฮะ นี่มาเล่นเฉยๆฮะ อยากรู้ครับเขาบอกว่า Welcome to Pirate King Press to begin Press to begin เขาบอกว่าให้กดโอกดได้5 ครั้งด้วยนะ ได้อะไรครับตังดิตังบอก โอ้เดี๋ยว 25K โอ้ my god แหลกนะ โอ้ 100K ครับ ค่อนข้างจะแหลกฮะแหลกนิดนึงเพราะว่ามันอย่างนี้นะครับขอ 100K ครั้งได้ไหม อัดด้วยที่แคมเมเซียต้องเข้าใจ 100K พันเดียวมาทำไมเรา110สักทีแล้วกัน โอ้โห 25K ฮะ 25,000 โอเคครับเราก็ตัดมาสู่กันถึง This is the use unless everyone has 1 plus 1 is you บอกว่าแล้วไปที่ Iceland Shop เนี่ยแล้วซื้อเกาะ1,200 100,000ของเรา อวิสิต นะครับสามารถเจอได้นะฮะ ได้หมุนได้อีก10 ทีด้วย แอดเนี่ยอ้าวเดี๋ยว มาถึงก็เล่นเลยใช่ไหม เลือกก่อน เพื่อนใน Facebook เนี่ยนะครับชวนกันมาเยอะแยะนะฮะก็ควรจะ เรียนรู้กันสักบ้างนะครับว่า ต้องโดนอ่ะเอาจริงนะฮะ เอาไหมฮะเอาไหมเอาไหมอยู่ไหนนะ เดี๋ยว หาไม่เจอ เอาว่า revenge เป็นลายอะไรดีครับผม นี่ยิง ตูม ว้าว ไปฮะไม่ต้องรีบร้อนครับผม 10K อีกแหละ ถามว่าอยากได้ไหม เอามาตั้ง1,000โอ้ตาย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  defense ด้วยนะครับสวยงามจริงๆนะครับวันนี้นะฮะก็อยู่กันกับ Pirate King อีกแล้วครับแล้วก็เล่นกันไปเรื่อยๆนะฮะลองดูมันเกมอะไรนั่นเองตอนนี้เวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับ 50K รวยตายแล้ววันนี้ นะ 5,000 เยอะใช่ไหมเนี่ย 10K 10K ยี่อ้าวสปินอีกอันหนึ่งมาอีกเท่าไหร่ วืบอีก10โอ้ motherfucker เลิก ซื้อเกาะได้ทำอะไรต่อ อ๋อต้องมาซื้อนกหรือซื้อเป็น นี่อัพ ย่อสวย นางเงือก แล้วสปินอยู่ไหนสปิน สปิน สปินเหมือนกดตรงไหนวะครับ ทุกคนครับสปินอยู่ไหนครับ อ๋ออยู่นี่ ไป โอ้ 100K ขอบคุณครับ จะเต็ม 5,000 เอา Attack ได้ไหม Attack อะ Attack ขอ Attack สุดยอด โดน แน่ๆ รายชื่อเพื่อนเลยฮะ ใครดีนะนี่ อามิโน หมดพัง เอาเป็น ใครดีครับ เอาใครดีให้ชมฮะ เอาคนที่ชวนเรามาดีกว่านะครับ เรารู้ว่าใครชวนเรามาบ้างนะฮะ เราก็ต้องเล่นมันเลยทีเดียวเชียว นี่ เล่นมัน เล่นมัน ยิง ยุ่มโอ้โล่โอ้ my god ติดโล่ อันนี้เรามีโล่ด้วยนะ เดี๋ยวเลยแอทแทกทำไมเรา 50K what the fuck สักนิดสักนี่อีกหัก เอามาทำไมเนี่ย สติล สวยสวยงาม สติลเลย ไฟแคชคิง ก่อนนี้โอ้สุดยอด 600,000นะสติลได้ดีมาก คนมันเทพก็เงี้ย ต้องหาคนนี้ครับ โอ้ยล้านแล้วเว้ย สติลมา โอ้50เลยเหรอ เดี๋ยวเยอะไปนะ2 ล้านแล้วตอนนี้เราก็ต้องสปินไปเรื่อยๆฮะนั่งสปินไปฮะ อยากได้อันเนี้ยสติลอ่ะ ก็โอ้โหเลยสติลไปทำไม เดี๋ยว You are here. สปินมาอีก10โอ้ยล้นล้นหลาม ล้นอย่างนี้ล้น ชอบ อัพเรือ อัพเรือ สวยงามครับ เดี๋ยว หมด ก็สปินต่อ นะ มันก็สปินต่อไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยว มันใช่ไหมเนี่ย ครับ ก็สำหรับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนี้ก็ ผมแนะนำคุณคนเดิมนะครับว่าทุยขอลาช่วงท่านไปก่อนนะสวัสดีก็สวัสดีครับ ก็ใครที่อยากเล่นก็แอดกันมาได้นะครับวันนี้ก็ขอลาช่วงท่านไปก่อนสวัสดีครับ เจอกันใหม่พัดหน้าครับผม บานเจ้